ไม่สูงค่ะสวัสดีเจ้า กินกาแฟแล้วนะเจ้า กาแฟนี่ยืนยันนะเจ้าเพราะว่าพี่ตงตงได้หนึ่งแก้ว น้องเด่นนภาได้หนึ่งแก้วนะเจ้า
ข้าเจ้าไม่ได้กินกาแฟเจ้าปี้
ขอบคุณ ซื้อชามาให้แล้ว ขอบคุณนะเจ้า พี่นางคำแก้วนะเจ้าที่โอนสตางค์มาเปิ้นฮ้องว่าเป็นอุปการะคุณนี่เนาะ500 บาทค่ากาแฟ แต่ว่านอกจากกาแฟที่ ยินหลียินจมนำน้ำค่ะอ้อพี่นางคำแก้วตัวนะเจ้า แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนอกจากกาแฟแล้วเนี่ย ได้กางเกงช้างอีล่าเปลี่ยนกางเกงช้างมาเหรอ จริงๆเปิ้ลบอกว่าเอาไปกินกาแฟเนอะพี่โอนสตางค์ว่าอันนี้น้องเดนเนอร์ ปี้ตรงๆเนอร์ได้กาแฟอีแล้วได้กางเกงช้างตัวในราคา500 บาทนะเจ้า อันนี้สีดำพี่ตรงๆ คุณแม่คะ
ถ่ายแล้ว
คุณแม่คะมาเอาค่ะ กางเกงช้างค่ะ ช้างช้างช้าง สีน้ำเงินนี่เด่นนภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเด็ดก็สีแดงเลือดหมูค่ะ เด่นมานี่ก่อน
มินิ70
เด่นนภาวันนี้สามสาวนะเจ้าสามสาวเราจะเดินทางไปที่เขลางนคร หรือว่าเมืองละกรลำปางนะอุ้ยยิ้มได้แล้วว่า
เจ้า ยิ้มได้สิ
ได้ข่าวว่าตั้งแต่เคียวลมเคียวหักเอารถไปสแลกนะเจ้ากำลังได้เจอกันวันนี้นะเจ้า จะปิดตรงๆ จะปาไปแอวลำปาง
เจ้า
น้องค่ะ
เจ้า
ได้ข่าวว่าตั้งแต่บ่ได้ใส่เคี้ยวละเคี้ยวว่าวอีเนาะ
น้องก็ตึงแอวปี้
พดแผ่วพดแผ่วอันนี้เมืองฝางพ้นเอวบาวเยอะบาว
เมืองฝางนี่ไปใส่เคลเจ้าปี้
คัน อีแล้วน้องเอลได้อยู่
เจ้า ได้เจ้า
น้องยิ้มยิ้มก็เดี๋ยวนี้ยิ้มโอเคร่างงามละแต่ก่อนน้องก็ยิ้มโอเคอ่ะ หนวดโกรธเรียบร้อย
เจ้า
พี่โต7 เดือนเพิ่งเหรอ
ไม่ใช่เจ้า เพื่อนสาวเจ้าเดือด
อ่ะบอกปะเนี่ยว่าหายแล้วงามแล้วปิ๊กมางามเหมือนเดิมนะ
หายดีแล้วเจ้าแต่ยังมีแผลเป็นอยู่เจ้า เดี๋ยวเอารองพื้นเข้ากบ
แผลเป็นวันอะไรวัน
แผลเป็นวัน
เข้าพรรษา
เอ้ยตอนนั้นยังไม่เข้าไปสาแล้วเหรอปีแค่ ห้างแหไป7 วันพุ่น
ตรงมาเข้าเตื้อ
ตอนนั้นนะตอนที่โดนอะ
อ๋อตอนนั้นเจ้างามแล้วก็คันเหมือนเดิมนะสลิดเหมือนเดิมนะเจ้า
แน่นอนเจ้า
คนเป็น
คันเจือปีแสดงเจ้าปี
ปี้เป็นคนเรียบร้อยน้อง ปี้บ่มีอย่างเปลี่ยนแปลงเลย
พี่โอเดตกับเจ้าเรียบร้อยเจ้ามีเรียบกี่เรียบมีร้อยกี่ร้อยเจ้าเพอเพอกี่เป็นปันพระเจ้า
ไปลำปางวันนี้
เจ้า
คือปี้คบเบิ่งคนเดียวพอมันต้องมาคบกู
ฮะ คือไปใช่แงม
เด่นหน้าเปล่งปลั่งเหมือนคนมีความรักเนาะ หน้าอมชมพู
ใครเป็นเหมือนปี้เนี่ยเหมือนเป็นปังเต้าปี้แล้วปี้ขาวอองตองจน
หน้าอ มชมพูอยากมีความรักอ่ะ
ปี้ในกับอมชมพูอ่ะ
อ๋อไม่สูงคนเราอยาก
ปี้ในการมีความรักกับปี้
ความรักเป็นยัง
ช่วงนี้หันจิเจ๊จิเจ๊กับอันไอ้เหวินนะ ยังได้บัตเตี่ย
แล้วมันใหญ่
สมแหวนกัน ใครหามาได้อิจฉานะพี่น้องมาได้อิจฉา
แล้วใครหัก
น้องมาได้อิจฉาพี่เลยพี่ฟังนะน้องมาก็อิจฉาพี่เลย
แล้วใครหัก แล้วใครหักใส่หน้ากูเนี่ย กางเกงช้างค่ะ พี่น้องเจ้าพี่น้องลำปางนะเจ้าวันนี้โอเดสพี่ตงตงแล้วก็น้องเด่นนภาจะเดินทางไปลำปางนะเจ้าปะหน้ากันก็ทักทายกันได้นะเจ้า
มาคบเจ้าจ้ะ
จริงๆเขาจะล่องแพกับวันพวกปุ้นแต่เขาจะเดินทาง1วันก่อนนะเจ้าอาจจะแวะไปตามเรียบได้รายทางนะเจ้ามีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างก็ได้นำกันเข้ามานะเจ้าเนาะ ตอนนี้พี่ตงตงเก็บครัวน้องเด่นรีดผ้าเก็บครัวเดี๋ยวโอเดสจะไปเก็บครัวเหมือนกันนะเจ้า เอาเป็นว่าไปเที่ยวแอลที่ไหนนะเจ้าถ้าร่างกายและจิตใจพร้อมนะเจ้ามีความสุขมียิ้มแย้มหน้าอมชมพูอย่างข้าเจ้าเนี่ยนะไปไหนก็จะมีรอยยิ้มและความสุขเจ้าเนาะ เดี๋ยวนี้น้องเด่นนภาประกอบงามผลิตภัณฑ์ ดอก งามใส่เสื้อสีดำเนี่ยเหรอ นั่นเหรอ
สีดำไหน สีลายเจ้า
มาเกินฮอดเนาะมาเกินฮอดตอนอยู่ห้องยาเนาะ ห้ามคนนั้นคนนี้มาแอลห้ามคนนั้นคนนี้มาแอล
ไอ้ก็บอกกับพี่เขี้ยวว่าวว่ะโอ๊ย
แต่ประเดี๋ยวนี้มายิ้มกับลอล่ามายิ้มยืนยันเหรอฟันสวยแล้ว
ใส่ถาวรแต่เจ้าถอดออกมาได้เจ้า
ดูตั้งดูตั้ง อย่า
แบบไปเลย มาเกยเนี่ยแล้วปีอย่างนั้นไง
ตั้งแต่ใส่เขี้ยวมาใหม่นี่แบบใช้งานบ้างหรือยัง
ยังเจ้า
แล้วไปลำปางสัญญาว่าจะใช้งานก่อน
ถ้ามีผู้ชายก็ใช้ก็ไปอู้ออกคลิปมาได้เจ้าปี
อี บ่ได้เนาะออกคลิปบ่ได้นะเจ้า
มาได้เจ้า ปานไอ้บ่าวเจ้า
เจ้า ภาคเหนือทั่วทุกจังหวัดนะเจ้าน่าท่องเที่ยวมากนะเจ้า ลำปางเมืองรถม้า พระธาตุลำปางหลวงมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเจ้าแต่เราจะไปล่องแพกิ่วลม วันพุธ ขอบคุณล่วงหน้านะเจ้าแต่ต้องได้กินน้ำเงี้ยวเนอะไปลำปางต้องได้กินน้ำเงี้ยวนะเจ้า
กี่คนเดียวต้องปี
ต้องได้กิน
ไก่
ปี้บักก้ายอ่ะ
น้องปี
น้องเวิร์นมาได้ไปตัวนะเจ้า จบ